ลาก่อน skill 1ลูกธนูติดเวท ปรับใหม่พลังกายภาพแรงขึ้น
范围扩张。死亡不可怕，只是回到出生前。范围扩张。死亡不可怕，只是回到出生前。
โอเคครับ ก็อยู่กับเซิร์ฟจีนอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่น Tel'annas โอ้โห วันนี้มีอาญา <laughs> ว่าไงอาญานะครับ ก็ skill 1ก็ปรับในเรื่องของ damage นะครับ ก็กลายเป็น damage กายภาพตัด damage เวทออกสำหรับการปรับครั้งนี้บางคนก็รู้สึกเสียดายเหมือนกันนะ ผมลองเล่นไปละนะฮะ บางทีก็เจอโจ๊กเกอร์สู้เลยไม่ได้เลยก็มีนะครับต้นเกม แต่ late game มาเนี่ยนะครับบอกเลยว่าตีแรงขึ้นแน่นอนนะครับสำหรับการปรับครั้งนี้
让我恐惧的
โอเค cooldown จาก 5 วิก็เหลือ 4 วิแล้วนะครับ พื้นฐาน เดี๋ยวไปดูว่าต้นเกม late game จะเป็นยังไงนะครับ ถ้าเล่นไม่ดีก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ มันมีปัญหาในเรื่องของอินเทอร์เน็ตด้วย แต่เกมนี้ดีหน่อย มีอาญานะครับ ไม่ขึ้นมาสักที ขอละกันลิง มาแล้วมาแล้ว ได้ไหมเนี่ย โอเค ถ้าไปเล่นก็น่าจะยากนะต้นเกมเนี่ย อาจจะยิงไม่ค่อยแรง เพราะว่าต้องพึ่ง item เห็นได้ว่ายิงไม่เข้าเลยนะครับ อุ้ยถอยสิครับจังหวะนี้ โอเค เรา safe safe ไปก่อนเนาะ โอเค ได้ buff แดงมาแล้วก็กดให้เป็นประโยชน์นะครับ ตีก็เนิร์ดๆ ปักปักปักไม่ได้ เอาได้เฉย นึกว่าจะไม่ได้ซะแล้ว นิดเดียวนิดเดียว ตาย ได้มา1 kill ครับใน 2 นาที การมีอาญามันดีแบบนี้นี่เองนะครับเล่นสนุกตั้งแต่ต้นเกม ปกติต้องไปกับนาคอสแล้วเนี่ยอาญา สวย มา <laughs> หนีเลยนะครับไบค์ แตกไหม ใส่กันนะครับ3ตัวข้างบน เอามังกรก่อน หายากนะเนี่ยอาญามาขึ้นแครี่เนี่ย สวย อะไรครับลิงอะไร ได้บัฟแดงมาอีกแล้วครับ
ใครจะมาช่วยเธอได้
ปึ๊กโอ้โหตาย ผมนี่แหละตาย ulti ไปแล้วแต่ว่าโดนลิเลียน่า stun ก่อนนะครับ ถ้าห้าวไปก็ปวดหัวเหมือนกันนะอาญาบอก ช็อตนี้ห้าวไป ไม่นะ โอ้โหแพ้เลน โดน mage แล้วก็ไบค์กด
ใครจะมาช่วยเธอได้
ปึ๊กปึ๊ก
ทำไม
ปึ๊กปึ๊ก
อุ๊ยตายแล้วล่ะถวยเลย
ปึ๊กปึ๊ก ปึ๊ก แบบนี้เขากด ulti ไม่ทันแน่นอนเลยครับ เพราะว่าน่าจะกระตุกด้วย กดไปทีนี้มี delay เหมือนกันนะเซิร์ฟนี้ หาคอร์สไหวเปล่า
力量本身并没有善恶之分。
ลิงใกล้ตายแล้วครับ
射程增加。
ปึ๊กปึ๊กปึ๊ก เรียบร้อย ให้ขึ้นไป
分中，唯一平等只有创造。
ดันกลางได้นะครับ สนุกเลยมีอาญาเนี่ย เราไม่ต้อง save เกินไปต้นเกม เดินชิวๆ
罪恶的心
ปึ๊กปึ๊กปึ๊ก
是死寂的。
ตายไหม เกือบตายใช้ flicker ไปละ น่าจะได้ป้อมล่างนะ เฮ้ย เยอะเยอะเยอะถอย ส่งยอนมายิงกับเรา ปึกปึกปึก
射程增加。
โดนอาญาไปนะครับ
黑暗不足
เราไม่มีพลังเวทติดตัวแต่ก็มีอาญาคอยช่วยนะ
亮你的道。
ก็เหมือน มี damage เวท โอเคกลับบ้านก่อนนะครับไปการบน ทันไหมเนี่ย ไป ไบนี่ชอบดันป้อมนะครับ อันตรายเหมือนกันนะไอตัวชอบแบบแยกไปดันเลนเนี่ย ยากละฝั่งตรงข้าม เฮ้ย ตายไหม โดนนะ เอาตาย โอเคน่าจะติดพลังแฝง หรือไม่ติดวะ
你的道路。
อะไรครับลิง อะไรครับ5 ทีตายนะ เฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยจังหวะนี้3 ตัว ฆ่าลิงปุ๊บมันส่งมา3ตัวเลยนะครับ
最让我恐惧的
ปักปักปัก
是未知。
อีก3นาที ร้อย <laughs> อาญาลัด damage เวทจากอาญานี่เอง
塔正在被攻击。
ไหวไหมเนี่ย โหตายด้วยครับเลนล่างได้มา1ตัว
圣光魔龙已被击败。
สวย กลับบ้านดีกว่าไหม เป็นด้านล่าง
并没有善恶之
โอเมนเหมือนรู้นะ โดนปิดละ เฮ้ยไม่ทันจริงเลย
我方中路防御塔正在
พิมพ์อะไรไม่รู้มาเนี่ยภาษาจีนหมดเลย ไป
力量本身并没有善恶之分。
ตาย ตาย <laughs> ใบนี้2รอบแล้วนะกดอันติไม่ทันเนี่ย
范围扩张
จบเถอะ ดูการยิงผม
正在路上。
late game ก็น่าจะ 2,000 นี่เห็นไหม 2,600 2,700 อะไรเนี่ย
光芒夺目。
ย้อนเอาย้อนนิ่ง ตาย ตาย
Double kill.
เฮ้ย ปักปักปักโอ้โหตาย ยิงไป2ทีแล้วโดนอาญาลัด ปั๊บโอ้โหตายครับทีเดียว เรียบร้อยจบ โอเคประมาณนี้สำหรับการปรับใหม่ของ Tel'annas นะครับ บอกเลยว่า late game เล่นสนุกเหมือนเดิมเลยนะก็ damage กายภาพแรงขึ้นมากๆเลย โอเคครับก็ประมาณนี้ครับอย่าลืมกด sub นะครับบ๊ายบาย